สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Max Story นะครับ วันนี้ก็จะมีโทรศัพท์มือถือมาแนะนำให้ทุกคนได้ฟังกันเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Infinix รุ่น Hot สี่สิบ Pro และก็ Hot สี่สิบ i นะครับผม วันนี้ก็มี สอง รุ่นมาแนะนำให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ เป็นมือถือของ Infinix นะครับ ราคาถูกไม่เกิน สี่พัน บาท อ่าทาง Infinix นะครับ ประเทศไทยได้เปิดตัว Infinix Hot สี่สิบ Series ซึ่งในประเทศไทยจะวางจำหน่ายรุ่น Hot สี่สิบ Pro แล้วก็ Hot สี่สิบ i นะครับ ที่เน้นความคุ้มค่าจับต้องได้ โดยรุ่นท็อปโดดเด่นเรื่องไจโรสโคปแบบฮาร์ดแวร์ขุมพลัง Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับผมใหม่ และมีเทคโนโลยีโดดเด่นมากมายกันเลยทีเดียวนะครับผม เราไปฟังรายละเอียดนะครับของสเปค Infinix Hot สี่สิบ Pro กันก่อนนะครับผม Infinix Hot สี่สิบ Pro ก็จะมีขนาดตัวเครื่องหกคูณเจ็ดสิบหกจุดหกคูณแปดจุดสามมิลลิเมตรนะครับผม น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัม หน้าจอขนาด เจ็ดสิบแปด นิ้วแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียด สองพันสี่ร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะครับ พร้อมกับ refresh rate ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์และความสว่างให้มา ห้าร้อย nit และเป็นขุมพลังนะครับ เป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า Octa Core จี พี ยู เป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง นะครับ ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบสาม บวก XOS สิบสามจุดห้า ให้แรมมาแปดกิกนะครับ บวกได้อีกแปดกิกนะครับ เป็น วี แรม หน่วยความจำนะครับ หรือว่า ROM ได้มา สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์เพิ่มได้ด้วย Micro เอส ดี นะครับ รองรับระบบปฏิบัติการ ห้าจี นะครับ Wi-Fi เป็น แปดศูนย์สอง แล้วก็ สิบเอ็ด เอ บี จี เอ็น เอ ซี ครับ Dual Band Bluetooth จี พี เอส กล้องหลัง สาม ตัวประกอบไปด้วยกล้องความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล f หนึ่งจุดแปด กล้องมาโครอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล f สองจุดสี่ นะครับผม มี แอล อี ดี แฟลชวิดีโออยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล Dual แอล อี ดี แฟลชนะครับวิดีโออยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี รองรับ ยู เอส บี-C นะครับในการชาร์จแบตเตอรี่ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ระบบชาร์จไฟแบบสาย สามสิบสาม วัตต์นะครับ ให้มาระบบชาร์จกำลังชาร์จก็อยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับ เรามาดูนะครับรุ่นต่อไปนะครับ รุ่นต่อไปก็จะเป็นสเปคของ Infinix Hot สี่สิบ i นะครับ สเปคของ Infinix Hot สี่สิบ ไอ ก็จะมีขนาดตัวเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดหก คูณ หก นะครับ แล้วก็คูณ แปดจุดสาม มิลลิเมตร น้ำหนักก็ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมนะครับ ขนาดหน้าจอ ห้าสิบหก นิ้วแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดสองศูนย์ คูณ หนึ่งหกหนึ่งสอง พิกเซล พร้อมกับ Refresh Rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ และความสว่างให้มา สี่ร้อยแปดสิบ นิตนะครับ ขุมพลังเป็น Unisoc นะครับ ที หกศูนย์หก จี พี ยู เป็น Mali จี ห้าเจ็ด เอ็ม พี หนึ่ง นะครับ ระบบปฏิบัติการเป็น Android สิบสาม บวก เอ็ก โอ เอส สิบสาม แรมให้มา แปด กิกนะครับผมหน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แล้วก็มีตัว สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เพิ่มได้ด้วย Micro เอส ดี นะครับ รองรับ ห้า จี Wi-Fi แปดศูนย์สอง สิบเอ็ด เอ บี จี เอ็น เอ ซี Dual Band Bluetooth จี พี เอส กล้องหลัง สาม ตัวประกอบไปด้วยกล้องความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล f หนึ่งจุดหก นะครับ แอล อี ดี Flash วิดีโอเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส กล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง เอ็ม พี Dual แอล อี ดี Flash วิดีโออยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี รองรับ ยู เอส บี ซี เช่นเคยนะครับ แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์ระบบชาร์จไฟแบบสายให้มา สิบแปด วัตต์นะครับสำหรับราคานะครับ Infinix Hot สี่สิบ Pro อย่างเป็นทางการนะครับ ตัวแรม สิบหก กิกะไบต์ รอม สองร้อยห้าสิบหก อยู่ที่ราคา ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่วนตัว Infinix Hot สี่สิบ ไอ จะมี สอง ตัวให้เลือกนะครับ ก็จะเป็นตัวแรม แปด กิกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนตัวแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ใครที่สนใจรุ่น Infinix นะครับ ราคาย่อมเยาราคาถูกทั้งสองรุ่นนะครับ เป็นรุ่น Hot สี่สิบ Pro แล้วก็ Hot สี่สิบ ไอ นะครับผมก็จะมีให้วางจำหน่ายประมาณวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับผม ใครสนใจก็ไปหามาใช้กันได้นะครับ มือถือยี่ห้อ Infinix นะครับ รุ่น Hot สี่สิบ Pro แล้วก็ Hot สี่สิบ ไอ นะครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยครับกัน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ